ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็ก และมีความฝันว่าสักวันจะได้ลงเฝ้าเสาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสักครั้งในชีวิต ฟรานซิส อูโซโฮ โกลคีปเปอร์วัย 23 ปีของโอโมเนียนิโคเซีย กล่าวถึงความฝันสูงสุดในอาชีพนักฟุตบอลไว้อย่างนั้น ทว่าในโลกความเป็นจริง ต้องบอกว่าโอกาสที่อูโซโฮจะสานฝันให้สำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ด้วยความที่สโมสรของเขาโลดแล่นในลีกไซปรัส แถมตัวอูโซโฮเองยังมีสถานะเป็นโกลสำรอง ที่แต่ละปีได้โอกาสลงเล่นเพียงไม่กี่นัด คือต่อให้ทีมจับพลัดจับผลูโคจรมาเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอกาสที่หมอนี่จะได้ลงเฝ้าเสาก็ยากอยู่ดี ถึงกระนั้นคุณเชื่อเรื่องโชคชะตาไหมท่ามกลางความเป็นไปได้อันน้อยนิด แต่ความฝันของฟรานซิสใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ย้อนกลับไปเดือนก่อน โอโมเนียนิโคเซียถูกจับสลากยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม มาอยู่ร่วมสายเดียวกับแมนยูไนเต็ด และที่ลงล็อกกว่านั้น คือเมื่อโปรแกรมเดินทางมาถึงวันจริง ที่นิโคเซียต้องบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมดันได้รับบาดเจ็บไม่พร้อมลงสนาม ใช่ครับจู่ๆความฝันที่ฟรานซิสอูโซโฮเฝ้ารอมาทั้งชีวิต ก็พุ่งตรงใส่ตัวเขา ตอนเห็นผลจับสลากแล้วรู้ว่าเราต้องไปเยือนที่นั่น ผมวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อขอโอกาสลงเล่นในเกมนี้ และสุดท้ายผมก็ได้รับมันจริงๆ อูโซโฮกล่าวถึงช่วงเวลาพิเศษที่โลกเหวี่ยงเขามาเจอทีมรัก ถึงตรงนี้แค่ได้เฝ้าเสาในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลงแข่งกับสโมสรที่ตัวเองเป็นแฟนบอลตั้งแต่เด็ก กระทั่งเผชิญหน้ากับนักเตะระดับท็อป โดยเฉพาะดาบิดเดเกอาที่ตัวอูโซโฮยึดถือเป็นต้นแบบสำหรับเด็กหนุ่มวัย 23 คนหนึ่ง ทั้งหมดนี้นับว่าเกินคุ้มยิ่งกว่าฝันเป็นจริงแล้ว อย่างไรก็ตามฟรานซิสอูโซโฮไม่ใช่แค่มาเยือนโรงละครแห่งความฝัน แล้วจากไปโดยไม่มีอะไรให้พูดถึง ในทางกลับกันแมตช์ระหว่างแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านปะทะนิโคเซีย อูโซโฮดันกลายเป็น Talk of the Town โด่งดังในชั่วข้ามคืนครับ เกมกับยูไนเต็ดหมอนี่โชว์ฟอร์มเก่งชนิดเซฟอุตลุดไป 12 ครั้ง จะพาพุ่งสุดมือปัดลูกยิงต้นเกมของมาคัสแรดฟอร์ด จังหวะปฏิเสธลูกสองไกลนอกกรอบเขตโทษ กระทั่งเพหยุดลูกซ้ำดับ 2 ติดกันหลายช็อต ปีศาจแดงก็ไม่สามารถส่งบอลผ่านมืออูโซโฮได้เลย ถึงตรงนี้เกมจนจะจบแบบ no score อยู่แล้ว หากแต่น่าเสียดายที่นาที 90+4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันได้ประตูโกงตายจากสกอตแม็กโทมิเนผู้ลงมารับบท super sub พาทีมเอาชนะคู่แข่งจากไซปรัส 1-0 ตัดภาพไปฝั่งโอโมเนียนิโคเซีย แม้พวกเขาจะกลับออกไปด้วยความพ่ายแพ้ และผลการแข่งขันเกมนี้จะทำให้ทีมตกรอบ 100%หากแต่สำหรับโกลสำรองอย่างฟรานซิสอูโซโฮทุกโมเมนต์ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโอลด์แทรฟฟอร์ดล้วนพิเศษและเปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริงของเขาครับ ไม่มีอะไรต้องผิดหวัง เพราะเราเล่นกันได้ยอดเยี่ยม คงจะดีไม่น้อยหากทีมมีแต้มติดมือกลับไปบ้าง แต่แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว นี่เป็นเกมที่ผมเล่นดีที่สุดในชีวิตเลยนะฟรานซิสอูโซโฮกล่าวหลังเกม ก็จริงอย่างที่อูโซโฮบอกครับสำหรับตัวเขาเกมนี้ไม่มีอะไรต้องผิดหวังเลยสักนิด จะผลงานในสนามที่แม้ทีมแพ้ แต่หมอนี่เซฟจนคว้ารางวัล Man of the Match หลังจบเกมตลอดทั้งวันจนถึงตอนนี้โก no name จากลีกไซปรัส กลายเป็นที่รู้จักในโลกฟุตบอลอย่างรวดเร็ว สำคัญสุดในฐานะสาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าตั้งแต่เฝ้าเสามาสำหรับฟรานซิส อูโซโฮไม่มีเกมไหนจะเอ่อล้นความสุขไปกว่าแมตช์นี้อีกแล้ว คือทีมแพ้ก็จริงนะ แต่สีหน้าแววตาของเขาจะในสนามตอนกระทบไหล่คริสเตียโนโรนัลโด หลังจบเกมกับโมเมนต์ถ่ายรูปคู่เอริกเทนฮากกระทั่งช่วงจังหวะยืนพูดคุยกับโกลคีปเปอร์ผู้เป็นต้นแบบ คือทุกช็อตทุกเฟรมเจ้าตัวดูฟินมากๆ อย่างว่าเลยครับ แค่ไปดูทีมรักติดขอบสนามสักครั้งในชีวิตก็ว่าสุดแล้วนะ หากแต่ฟรานซิส อูโซโฮที่ได้โอกาสลงเฝ้าเสาถึง Theatre of Dreams ได้เผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขามอบหัวใจให้ตั้งแต่เด็ก ในฐานะที่เจ้าตัวเป็นเด็กผีคนหนึ่ง เชื่อผมเหอะ หมอนี่ตายตาหลับแล้ว